สวัสดีครับอยู่กับผมโกแจ็คในรายการเกจิดังแห่งยุค วันนี้จะกล่าวถึงประวัติของหลวงปู่แผ้ว ผลฺปัญโญ สำนักปฏิบัติธรรมสายหลวง ศิษย์อาจารย์ปานวัดเขาอ้อประวัติหลวงปู่แผ้ว ผลฺปัญโญ มีนามเดิมว่าแผ้วขำตรี เกิดวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน ปีมะเมีย พุทธศักราช 2473 ณ บ้านห้วยรากไม้ บ้านเลขที่2บ้านเลขที่207 หมู่ที่ 1 ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บิดามารดาชื่อนายหนู และนางภูลขำตี อาจกล่าวได้ว่าหลวงปู่แผ้วเป็นชาวพัทลุงโดยกำเนิด ที่ได้รับการปลูกฝังค่านิยม ในความเป็นเขาอ้อ การฝังรากฐานไปในแนวความคิด แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดในทางกลับกันการหยั่งรากลึก ลงไปในศาสตร์ลึกลับ แบบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกับเป็นส่วนเพิ่มเติมเต็มความขลังได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และแน่นอนว่าขลังไม่ขลังคงไม่ได้อยู่ที่จิตอย่างเดียว มันต้องบวกทัศนคติ และมีพื้นฐานที่ดีเข้าไปด้วย หลวงปู่แผ้ว ผลฺปัญโญมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของพระอาจารย์นำชินวโร วัดดอนศาลา ท่านเคยเล่าว่า ในสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กด้วยใจรักในไสยศาสตร์ทำให้ท่านเฝ้าติดตามอาจารย์นำสมัยยังเป็นฆราวาส ไปเป็นลูกมือประกอบพิธีกรรมต่างๆท่านว่าการเป็นลูกมือนี่แหละสำคัญนัก เพราะนอกจากจะเป็นการฝึกฝนไปในตัวแล้ว ค่าของความเป็นลูกมือคือการได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ผู้สอน ซึ่งท่าน บอกว่าแม้แต่พระอาจารย์นำได้มาอุปสมบทแล้ว ท่านก็ยังคงเข้าวัดมาช่วยงานในด้านพิธีกรรมต่างๆของวัดดอนศาลาอยู่เป็นประจำหลวงปู่แผ้วอุปสมบทครั้งแรกตามธรรมเนียมปฏิบัติเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2493 ณ พระอุโบสถวัดควนปันตาราม โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์ ตาหลวงเน วัดควนปันตารามเป็นพระอุปัชฌาย์ ตาหลวงเนอาจจะไม่โด่งดังหรือแพร่หลายออกมาสู่โลกภายนอกมากมายเท่าไหร่นักแต่สำหรับพัทลุงแล้วตาหลวงเน นับเป็นพระมหาเถราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในเรื่องไสยเวทแล้วว่ากันว่าพระอาจารย์ดิษวัดปากสะ เจ้าของพระสังกัจจายขนาดห้อยคออันดับหนึ่งของพัทลุง ยังให้คำรับรองความขลังขมังเวท ของตาหลวงเนได้ถูกถ่ายทอดให้ทายาททางอาคมหลายต่อหลายองค์เท่าที่มีชีวิตและมีชื่อเสียงในทุกวันนี้ก็เช่นพ่อท่านช่วงวัดควนบรรตารามพ่อท่านสุมิตรวัดทุ่งเตง หลวงปู่แผ้ว ผลฺปัญโญ นอกจากการได้เป็นศิษย์ของสองเสาหลักแห่งสำนักเขาอ้อแล้วหลวงปู่แผ้ว ยังได้ชื่อว่าเป็นอีกผู้หนึ่ง ที่มีโอกาสได้รับการถ่ายทอดวิชาโดยตรงจากพระอาจารย์ปาน ปารธรรมโมวัดเขาอ้อ ท่านเคยเล่าว่าเดิมทีเคยคิดว่าตนเองเป็นผู้มีวิชาดีมีอาจารย์ดี แต่เพราะได้รับการกำราบจากพระอาจารย์ปานนี่แหละ ทำให้ท่านพบความสว่าง และสัจธรรมของความจริงที่ว่า ของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง ท่านว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ซึ่งเป็นช่วงที่ท่านลาสิกขาออกมามีครอบครัว ท่านเล่าว่าในช่วงนั้นเป็นยุคคอมมิวนิสต์ครองเมือง จังหวัดพัทลุง ถือเป็นพื้นที่สีแดงตัวท่านเองก็รับใช้บ้านเมืองโดยการเป็นอาสาสมัคร ประจำณเขาปู่ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะกำลังพักผ่อน ได้ถูกผกค.เข้าล้อมและโจมตีท่านว่าเสียงกระสุนปืนที่ดังแหวกอากาศผ่านเส้นผม ทำให้อาสาสมัครหลายคน ไม่สามารถโงหัวขึ้นมาต่อกรได้และจะด้วยเหตุผลประการใดก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่แน่ๆอาสาสมัครทุกคนต่างมีตะกรุดของอาจารย์ปานคาดเอวกันทั้งนั้น ท่านเล่าว่าในยามวิกฤตนั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ที่คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตาย ท่านได้บอกให้ทุกคนตั้งใจให้มั่น เอาครูบาอาจารย์และของขลังที่ทุกคนมีติดตัว เป็นแรงใจลุกขึ้นยิงต่อสู้ จนในที่สุด สามารถแหวกวงล้อมและรอดพ้นอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ด้วยเหตุนี้เอง ในยามว่างจากการงานหรือการปฏิบัติภารกิจต่างๆท่านจึงถือโอกาสเข้าไปรับใช้ไปอุปถาก และไปเก็บเกี่ยววิชาความรู้ต่างๆจากพระอาจารย์ปาน จนกระทั่งพระอาจารย์ปานมรณภาพลง ความชัดเจนในสายวิชาและครูบาอาจารย์นี้เอง ทำให้หลวงปู่แผ้วได้รับสมญานามว่าเพชรน้ำงามสามเขาอ้อ นอกจากสายวิชาของเขาอ้อแล้วที่ชาวบ้านยอมรับในวิชาของหลวงปู่แผ้ว คือวิชาอาคมในสายหนังตะลุง เช่นเมตตามหาเสน่ห์กันของแก้ของ ทั้งนี้เนื่องจากในอดีตหลวงปู่แผ้ว คือนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงของพื้นที่ ว่ากันว่ายามใดก็ตามที่หนังของครูแผ้วเล่นแล้วก็ รับประกันได้ว่าสะกดจิตสะกดใจ ผู้ชมจะไม่สามารถลุกขึ้นไปที่อื่นได้จนกว่าการแสดงจบ ซึ่งหลวงปู่แผ้วบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของการใช้คาถาอาคมประกอบแรงครู แรงครูของสายหนังตะลุงถือได้ว่าแรงและลึกไม่น้อยไปกว่าศาสตร์แห่งแรงครูในแขนงอื่นๆด้วยเหตุนี้เองจึงไม่น่าแปลกใจที่ตะกรุดมีดหมอที่ท่านเคยสร้างขึ้นมาจึงได้ขลังพลังลึกและมากไปด้วยประสบการณ์ หลังจากที่ครอบครัวมีความมั่นคงแล้วหลวงปู่แผ้วได้ตัดสินใจหันหลังให้ทางโลกอุปสมบทครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช 2542 ณ พระอุโบสถวัดบ้านสวน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โดยมีพระครูวิโรจน์ศาสนกิจ พ่อท่านช่วงวัดบ้านสวน เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญยังคงมีสุขภาพแข็งแรง ความจำดี และเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน หากมีเวลาเรียนเชิญกราบนมัสการท่านได้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ